สวัสดีครับพบกับผมเซลล์หนึ่งนะครับ วันนี้ผม มีรถมาแนะนำจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับผมกับคันนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้ก็คือ โตโยต้า วีโก้แชมป์นะครับ Smart Cab ปี 2011 นะครับ เป็นสีดำนะครับ มาดูรอบรถกันพี่ว่ารถคันนี้ สภาพเป็นยังไงนะครับ คันนี้ก็ เป็นรถเดิมนะครับ เป็นสีดำรถไม่เคยชน จมน้ำนะครับผม เป็นแชมป์คันนี้เลยนะครับ โตโยต้าแชมป์ คันนี้ก็เป็นตัว G นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นะครับ ปี 2011 เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็น Smart Cab cab เปิดได้ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในรถกันว่า สภาพจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้เลยนะครับ เป็น Smart Cab เป็นเบาะ กำมะหยี่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเครื่องกัน ว่าเป็นยังไง คันนี้ก็ เป็นตัว G นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ วิทยุแอร์ปกติครับพี่ไม่แค่ไม่ถึงแสนนะครับพี่เจ้าของ ค่อนข้างที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบปรับที่ พวงมาลัยได้เลยนะครับ เป็นเบาะ กำมะหยี่ ระบบไฟฟ้า เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูห้องเครื่องกันครับคันนี้ เป็นรถเดิมนะครับ ไม่ได้แต่งมานะครับ ดูสภาพ โครง ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แผ่นเพจก็ปกตินะครับ ส่วนราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้ฟังนะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับพี่สนใจ อยากจะรู้ว่าตัวเอง อาชีพอะไรทักมาสอบถามได้ครับพี่ เดี๋ยวผมเซลล์หนึ่งจะแนะนำให้ว่าในการจัดไฟแนนซ์ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ส่วนราคาก็อยู่ที่ 338,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ทางผมก็ออกรถแค่ 1,000 บาทนะครับ ส่วนซื้อสดก็ต่อรองรถได้อีกนิดนึงนะครับ สนใจโทรเข้ามาที่เพจหรือติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ